ตอนนี้แม่มาที่บริษัททำครีมนะคะ บริษัทครีม คุณผู้ชมค่ะเพื่อจะมารับครีมค่ะ Hi, good morning, Norma. It's Tanya.
Hi, Tanya. Go ahead and come in.
Okay. Okay, thank you so much. Thank you. บริษัทใหญ่นะคะ อยู่ที่ลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บริษัทนี้คือบริษัทที่ผลิตครีมเคชนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ก็จะมาแล้วก็จะนำครีมไปส่งถึงมือคุณผู้ชมที่หน้าบ้านประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวไปต่อที่บริษัทส่งสินค้าเลยจ้ะ ไปค่ะ น้ำหนักวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า ขออีกทีหนึ่งอาทิตย์นะคะ ลดไปแล้วประมาณ สามพาวจุดห้า สามพาวกว่า ประมาณ สามพาวกว่า เฉลี่ยประมาณกิโลครึ่ง กิโลกว่าๆนะคะ คุณผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันว่ารูทีนการเปลี่ยนแปลงอาหารของแม่เนี่ยกินอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากวันนี้มื้อเช้าเนี่ยทานกาแฟไปแก้วหนึ่งยังไม่ได้ทานอะไรเลย แล้วก็ทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปประมาณขยุ้มมือหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็กลางวันแม่ก็จะทานแบบได้เยอะหน่อยอะเสียงอะไรจะกลัว คือกลางวันแม่ก็จะทานได้เยอะหน่อยนะ แต่ว่าเย็นเนี่ยแม่ก็จะทานที่มัน healthy หน่อย แล้วก็ตัดพวกขนมหวาน ขนมไทยเฉาก๊วย นมสด ขนมกะทิทับทิมกรอบเอยชีสเค้กเอยไอศครีมเอย พวกนั้นนะแม่ตัดออกนะ ตัดออกไปก่อน อาจจะอีกสักพักอาจจะทานได้นิดนึง แต่หมอบอกว่าทานได้ ก็คือแต่ว่าแค่หนึ่งสกู๊ปนิดหน่อย จากที่ you เคยทานได้เยอะ you ก็จัดการไปทานหนึ่งสกู๊ปแล้วก็ไปทานเลี่ยงไปทานมื้อกลางวันซะเพราะถ้าเป็นมื้อเย็นถ้าอยากทานของหวาน คนแก่ พออายุเยอะแล้วเวลาทานข้าวเสร็จเนี่ยจะอยากทานของหวานใช่ไหมคะ ต้องมีของหวานตบท้าย ปกติก็ช็อกโกแลต ปกติเนี่ยตรงเนี้ยในครัวแม่เนี่ยจะมีช็อกโกแลตไว้หนึ่งกระปุกนะกระปุกเบ้อเริ่มเลยจาก Costco แม่ก็จุ๊บเข้าปากหลังอาหาร เพราะฉะนั้นตอนนี้แม่ตัดออกไม่ซื้อของพวกนี้นะคะ เรามาดูเกี๊ยวต่อนี่เกี๊ยวกุ้งเปิดออกมาก็จะมีชิ้นใหญ่ ๆนะคะห้าหกหกชิ้นหกเกี๊ยวเกี๊ยวกุ้งหกแล้วก็บะหมี่เดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่น้ำแล้วเข้าไมโครเวฟกันนะคะสามนาทีค่อยใส่ ใส่ผักไปเลย แม่ก็จะใส่เต้าหู้ ไม่นิดไหมแต่เต้าหู้คือโปรตีนกินได้ กระเทียมเจียวก็อ้วนแต่ว่าไม่เป็นไรมื้อกลางวัน นี่ครับเดี๋ยวไปทานนอกบ้าน นี่ ซี พี ไปด้วยกัน ผึ้งยังไม่มา แม่เอาร่มกางไว้เพราะว่าแดดมันร้อน ลมวันนี้ลมน้อยหน่อยปกติจะลมแรงมากนะคะ นี่ อืม เสียวล่มล้ม มาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง แมงวันหรือผึ้งอ่ะโอ้ยผึ้งเห็นไหมบอกแล้ว เห็นไหม ผึ้งนี่ได้กินอาหารแมงวันหรือผึ้งผึ้ง แม่ต้องไปก่อนนะคุณผู้ชมปิดก่อนปิดปิดปิด ปิด ไปแล้วกลัวผึ้งต่อย ไม่ไหวจริงๆผึ้งคือจมูกไวมากเลยที่บ้านแม่ธัญญาเนี่ยอยู่บนเขานะ อยู่บนเขานะข้อเสียก็คือเดี๋ยวนี้ผึ้งเยอะกว่าเมื่อก่อน อืม ไปนั่งปุ๊บผึ้งมา ต้องยอมแพ้หนีไปก่อนดีกว่า นั่งกินตรงนี้ดีกว่าชมวิวเหมือนกัน มีไหมพี่ อร่อยสะดวก เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ เก็บบ้าน เสร็จแล้วไปออกกำลังกายที่ยิม กำลังกายก็ต้อง cardio ให้เยอะกว่าเดิม หมอบอกว่า cardio คือการ ทำไงออกกำลังกายเดินหรือวิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่สามสิบนาทีให้รู้สึกว่ามีเหงื่อออก มาแล้วคุณครู <coughs> แบรนดอน ตั้งหน้าตั้งตา
Like Brandon must count เขาใช้นับถอยหลัง How many? How many? No, it's one, two, three, four and five. Five and do it. Five and four. Four and put it down. ไม่ทำละ
ไม่มีสมาธิ
เขาเอามือลง
อ๋อ
เขาเอาเอามือจับลงเงี้ย ให้นับถอยหลัง
อืมนับ ตอนนี้กำลังสมาจิตใจจดจ่ออยู่กับก้อนหิน ตาค้าง
บน
อะโวคาโด
Brandon, say avocado.
เออ
Good job. Is this your new bag?
ไปเก็บมาอีกลูกป่ะ
Okay, let's get more.
ลูกครับ
Come on, let's get more.
ลูกครับ
This one, there's one right here. Put it there. No? Okay.
อ่ะแบรนดอน
No.
ใส่ใส่เปไว้ ยังรอนั่นไงตรงนู้นปั๊มมาให้ให้ลูกหน่อย สองลูกตรงนู้นอะ
Get this one. This one too. This is a good one.
ระวังเจอ
This one too.
อ๋อลูกเขียว ระวังเจอจากกัวอึ เยอะมากร่วง
What do you say?
ร่วงจะไม่เหลือ
You're welcome.
ใส่เป้
Here.
ระวังไอ้นั่นมันตีนะลมพัด
ตีไปแล้ว
โอ้
How many is that? One, two, three, four, five. How many? One, two, three, four, five, and six. Good job.
ลมแรง เอานั่งกับพื้นไปเลย
ใส่สบายมากเลยกางเกง
เออ
ไม่ที่หนูซื้อมานะไอ้เท่าไหร่แปดเหรียญ
เออแปดเหรียญเหรอ
เนี่ย
เออเอวยังยืดใช่ไหม
ใส่แล้วผอมใช่
เออ ใส่สบายแล้วมันเป็นทรงแบบทรงสแล็กเขาเรียกทรงสแล็ก
ใส่ไปทำงาน
ใช่ ทรงสแล็ก มาดูให้คุณผู้ชมดูมะนาวดีกว่า นี่จากวันก่อนคลิปที่แล้วยังเขียวคลิปนี้เอาไปไหมมะนาวเอาไหม
มะนาว
ตัดไป
เยอะมากเลยอะเอฟซีให้มายังไม่หมด
เหรอ นี่วันนี้เหลืองเยอะมาก
อ๋อนี่กางเกงสิบเอ็ดเหรียญ
เหรอสิบเอ็ดเหรียญเว็บจีน
ผ้าพันคอด้วย
โอ้โห
เนี่ยทายผ้าพันคอเท่าไหร่
สองเหรียญ
ผ้าพันคอ หกเหรียญ
หกเหรียญ
อืมนิ่ม
แดง หกเหรียญ ถูกจะกลัวไปเดินให้ดอกหญ้าเข้าหูเสียเงินอีกอะนะ ขายแล้วห้าร้อย
Come on boy.
มะนาว เยอะจริงๆเดี๋ยวเอาเลือกลูกเหลืองๆไปก่อน เด็ดลูกนี้ลูกนี้ร่วง แค่พอทานก่อน ค่อยๆ หกใบ ปีนี้ใบเล็กมาก ปีที่แล้วเนี่ยใบใหญ่ แล้วก็มันจะเป็นแบบแตกๆ ผิวมันจะแตกเยอะใช่ไหมคะ เจมส์เขาก็บอกว่าเออสงสัยเราลดน้ำเยอะไป เขาก็เลยแบบปีนี้เขาเลยลดน้ำลดน้ำมะนาวให้มันน้อยลง ก็ปรากฏว่ามะนาวจะออกมาลูกเล็ก แต่ว่าลูกดก แต่ไซส์นี้ก็โอเคนะคะ เพราะว่าเวลาเข้าที่บีบมะนาวเนี่ยเนาะ มันจะพอดีเป๊ะเลย ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้ว เดี๋ยว วันนี้แม่แวะเติมน้ำมัน แล้วก็เมื่อกี้ไปออกกำลังกายมา เดี๋ยวแวะเข้า Costco นิดนึง พอดีเมื่อวานว่าจะซื้อของบางอย่าง ลืมซื้อ วันนี้กลับมาเก็บตกนะคะ ก็มีผู้คนบอก มีคุณผู้ชมบอก เออ พักนี้ไม่ค่อยได้พาเที่ยวซื้อของเลยก็เดี๋ยวน่ะ เดี๋ยวซื้อของให้เลยแล้วกันนะคะ คุณผู้ชม อุ๊ยร้อน อากาศหนาวหนาวร้อนร้อน โอเค เรียบร้อยค่ะ เข้าไปช้อปปิ้งต่อ ยังไม่ห้าโมงพระจันทร์ขึ้นละเริ่มต้นเลย กระปุกเบลเลอร์ เหลือสิบห้า นี่ น่าใช้มากหอมมากยี่ห้อนี้คุณผู้ชม แจ็คเก็ตสามสิบเก้าหรือสี่สิบ สวยๆเนาะ สี่สิบเหรียญ ที่นี่จะมีของขายแล้วก็ไม่แพงสีดำ สี่สิบค่ะพี่น้องขาคุณผู้ชมขา มีเสื้อหนาวกองพเนินที่นี่นะจะมีของแบบขาย อ๋อนี่ของเด็ก อุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะพอลโลใส่ได้ไหมอ่ะ ห้าหก ตัวละสิบเหรียญเองคุณผู้ชม ยี่สิบ ลดไปห้าเหรียญไม่แพงเลยเสื้อหนาวน่าใส่มาก สวยมาก ซื้อให้ของขวัญดีเลยอ่ะ ตัวนู้นอีกมาดูซิ สิบสองเหรียญผ้านุ่มๆ สิบสาม สิบสามเหรียญ น่าซื้อเนอะ มีสีสี
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New
แม่มอง มูฟรี ยี่สิบเก้าเก้า วิตามินที่ลดราคานะคะ มองหา fish oil fish oil เท่า สิบหกเก้าเก้าหูราคาขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวไว้รอเดี๋ยวมันต้องลดเดือนหน้าเรายังไม่ซื้อ เขาจะลดสลับกัน สิบเหรียญเอาอันหนึ่ง หมดอายุเมื่อไหร่อ่ะ อุ้ยหมดสองเจ็ดนี่สิบเหรียญเบอเริ่ม แพ็คนี้เก้าเหรียญ เอาไปเลย หนึ่ง ฮะ โอ้นี่ไบโอตินเก้าเหรียญแอสกินเนล ของพวกนี้นะจะลดถึงเขาจะมีจำกัดเวลาเห็นไหม expire สิบเจ็ด ก็คือวันที่ สิบเจ็ด ก็ราคาปรับไปเป็นปกติ นี่ลดลงมาเยอะเลยสี่เหรียญเหลือ สิบสาม Hair Skin Nail คอลลาเจนนี่ก็น่าทานเนาะ สิบหกเหรียญ สิบห้าเหรียญ คอลลาเจน ลดถึงวันที่ สิบเจ็ด คุณผู้ชมมูฟฟีนี่กินดีมากเลยนะ หัวเข่าก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนี่หายเลยนะ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะนี่ ยี่สิบเอ็ดเหรียญลดราคาปกติ ยี่สิบหก คุ้มมาก อ่าคุณผู้ชมดู เป็นทับทิม แล้วก็เคลือบด้วย dark chocolate แต่ dark chocolate นี่ก็ แต่ถ้าธัญญาซื้อไปนะ ก็จะต้องควักกินทีเป็นกำๆ เพราะฉะนั้นเราไม่ซื้อ ช็อกโกแลตที่แม่ชอบทานมาก คือแม่จะมีพกอันนี้ติดไว้ในครัวตลอด แล้วก็ พอแบบนึกอยากของหวานก็นะสี่ห้าหกเม็ดใส่กำมือแล้วก็กินนี่แหละ ตัวที่ทำให้น้ำตาลสูงคอเลสเตอรอลสูง นี่เยอะมาก ใหญ่มากเลยขอบอก นี่ นี่ ใหญ่อะ โอ้โห น่าทานมากครับ นี่ ชอบกลูน Hawaiian แมคคาเดเมีย แม่ชอบ อันนี้ก็ลอย โอ้ ช่องนี้ดูดูได้แต่ห้ามซื้อ ดูได้แต่ห้ามซื้อนะจ๊ะ มองอย่างเดียวจ้ะ อุ้ยน่าทานไปหมดเลยดูสิ นี่ ถุงใหญ่ๆ น้ำมันมะกอก นี่แหละจ้า เนยเข้าไปด้วยนิดนึง นิดนึง แค่นั้นเอง แซลมอนแม่ใส่เลยบ้าง จริงๆจะไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะ แต่ว่าแม่ใส่สักนิดนึง มันหอย น้ำตาลทรายนิดนึง เสร็จแล้วแม่ก็จะเอาเห็ดใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ไฟไม่ต้องแรงมากหรี่ลงมานิดนึง ให้เห็ดเนี่ยมันได้แบบซึมซับน้ำซอสเมื่อกี้ไปด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่เลย ครอบไว้ พอผักกับเห็ดเริ่มสุกเราก็จะเร่งไฟเหมือนเดิมเพื่อที่จะให้มันดูเกรียมๆนะคะ เรียบร้อยคุณผู้ชม ให้น้ำแห้งนิดนึง พร้อมเสิร์ฟ อร่อยไหมอร่อยก็ดูกันจ้ะ เอาให้เจมส์กัน อันนี้ของเจมส์ อันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่ อันนี้ของเจมส์ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เจมส์ชอบกินน้ำจิ้มเยอะ จากว่า not for you boy อืม ชิมก่อน You welcome อู้
Thank you, chef. ขอบคุณครับ Mwah.
ครับ ขอบคุณเดว welcome
Ooh.
อุ้ย นี่ not for you boy ตักแซลมอน เห็ด แล้วก็ข้าว อุ้ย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 จากว่าโหน นี่ เสร็จแล้วชิมก่อน healthy ใช้เวลาทำสิบนาทีเองมั้งง่ายมากเลย อืม อร่อย ทานได้ไม่มีเบื่อ ปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ ปลาปลาลวก ปลาต้มเนี้ย อืม อืม อร่อยที่สุด น้ำจิ้มเยอะๆหน่อย แซ่บๆจิ้มเยอะๆอืม อืม